ไขปัญหาวิวัฒนาการของวาฬทำไมถึงได้มีขนาดใหญ่แบบนี้ วาฬวาฬวาฬเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ท่องเที่ยวไปทั่วโลก วาฬสีน้ำเงินถูกยกให้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อราว ห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อาศัยอยู่บนบก แต่ว่าพวกมันได้วิวัฒนาการจนกลายไปเป็นสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทร ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปีที่ผ่านมา วาฬบางชนิดได้พัฒนาความสามารถเฉพาะด้านในการกรองอาหาร แต่เมื่อ สี่จุดห้า ล้านปีที่แล้ว วาฬหลายสายพันธุ์ต่างก็เริ่มมีขนาดใหญ่บะบึ้มมากขึ้นกว่าเดิม จากการศึกษาตัวอย่างฟอสซิลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอย่าง และการสังเกตรูปภาพของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เกิดการปรับเปลี่ยนขนาด นักวิจัยจากพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติของสถาบันสมิธโซเนียนเชื่อว่า ข้อมูลที่มีชี้ให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมเป็นตัวการของความยักษ์ใหญ่ใต้น้ำเหล่านี้ผลการวิจัยของทีมถูกตีพิมพ์ลงในวารสาร Proceedings of the Royal Society B เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงยุคไพลโอไพลสโตซีน สารอาหารอย่างเช่นธาตุเหล็กได้ไหลจากธารน้ำแข็งในซีกโลกเหนือลงสู่น้ำ ในขณะเดียวกัน รอบการขึ้นลงที่ขับเคลื่อนด้วยลม ได้บังคับให้น้ำเย็นลอยสู่พื้นผิวพร้อมกับสารอินทรีย์มากมายน้ำที่อุดมด้วยสารอาหารได้ดึงดูดแพลงก์ตอนและคริลจำนวนมาก สร้างแหล่งอาหารยาวหลายไมล์แบบบุฟเฟ่สำหรับบรรดาวาฬ เนื่องจากปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตามฤดูกาล ส่งผลให้เหล่าวาฬต้องเดินทางมาจากที่ไกลไกล ดังนั้นเฉพาะวาฬที่ใหญ่และแข็งแรงที่สุดจึงจะมีพลังงานมากพอที่จะเดินทางมาถึง ในขณะที่วาฬตัวเล็กๆหรืออ่อนแอก็จะเสียชีวิตไปเรื่อยๆ กระบวนการแบบไดนามิกเหล่านี้ช่วยให้วาฬมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนเปลี่ยนจากขนาดเท่ามินิแวนมากลายเป็นรถบัสต่อกันตั้งสองคัน ในระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้น การศึกษาชิ้นนี้ได้รับการยอมรับจากชุมชนวิทยาศาสตร์ทั่วโลกว่าได้ช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของวาฬ และยังนำเสนอหลักฐานสนับสนุนข้อมูลด้านประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรโลกที่เรามีอยู่แล้วอีกด้วย